ดอกอันเตยหอมน่ะไปตัดเอาเด้อตัวมันเอ็ดแล้วน่ะ
มาผมอยากเที่ยว
ตัดเอาแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่หักแพง
สบายดีพี่น้องเฮ็ดขนม
สุขูสุคนสุหมองสุบอน
โน่
เอ้ากูก็เดียวว่าขัวอัน
พักบุ้งหาเด้อว่ะเฮ็ดขนม
ขนมแกงหน่อไม้
เฮาก็ขูดแล้วปะ
แกงหน่อไม้
สบายดี
เอายับไปอีกไปอีกโอ้
ปาดที่เท่า
ยับไปว่างนะพูดไป
ยังเห็นกระดูกอยู่
ให้แม่มิ้นเอาอันนี้เขามานี่
สบายดี
ใช่ปะนี่
ประเด็นเด้
เอามา
เอาล่ำก็เอาน้ำไว้
ว้าย
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ซุ้มพี่น้อง
เอามาแม่มิ้น เอามานี่
มาห้องยาดอนบ่นี่
เออ
ใบเตยกับอีหยังก่อนนี่นะ
กับดอกอาซัน
กับดอกอัญชัน
โอ้โถสองแนวเลยหัว
สีเขียวแก่
ใบเตยกับดอกอัญชัน
ปนกันติอ่ะ
เออ
พี่น้องเอ้ยเพิ่นห่อเต็มซึ้งเลยเพิ่นนะ
หอมเด้มันหอม
หอมนี่อ่ะ
หอม หอมมาเลย
ใช้ใบเตยหอมได้เฮ็ดได้ไหนปลาต่ำก่อนบ่
เขามากับตำแล้วเขาก็มาย่องใส่ดอกอาซันนะ
ดอกอัญชันนะคะไปต้ม
เขาลวกต้มซะก่อน
ต้มแล้วก็มาคั่นเอา
เออ
ต้มแล้วเอาน้ำมันมาปนกันแล้วก็มา
เอา
นี่พี่น้อง
บ่ต้ม
คันอยากไหวนะต้มคันบ่อยากไหว
บ่ต้มได้ข่อย
นี่นะมันต้มเอามัน
กัน ต้มน้ำร้อนแล้วก็มาลอยเอา
แกงหน่อไม้
บ่ต้มก็ได้
ไม่ขั้นใช้น้ำดิบแล้วก็เอามาก่อยแล้วมันสิยากอีหยัง
มันจะออกเนาะ
เอาน้ำมันก่อยให้แล้ว
ข่อยบ่อยากคั่น
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ขั้น
หอมปลาแดกนัวๆ
ข่อยต้มให้มันออกรสข่อย
นัวแก่ยัง
แม่หนูน้อยเป็นคนเซฟมื้อนี้เป็นเซฟ ให้ยาห่อแล้วจังกินบ่หรือสิกินก่อนโลด
เออเอาเขา
มาสิแล้วนะปะจ๊ะ
สิแล้วแล้วนะดีเลยจ้ะ
เอารถนะ อันนี้บ่ได้กินน้ำไผ่ดอก
ยาดอนบ่กิน
กระเพาะพิษกระเพาะ
ก็ คือ
ข้าวปฏิมานี่
สวัสดีใช่ไหม
สบายดีพี่น้อง
นี่กินถ่าเขา
มากินแกงหน่อไม้จากที่มาเฮ็ดขนม มันก็มาแต่เก็บเฮ็ด
ยาหนูน้อยไปเก็บเห็ดปวกไก่น้อยพี่
เก็บเห็ดปวกกันน้อย
เก็บเฮ็ดปวกแกน้อยอุ
น้องเอ้ย
งามแต่ขนาด
้ยยำบักลายหนึ่ง
ได้เครื่องคุพี่น้อง
ที่แม่นบ่พาอยากมาเฮ็ดขนมนี่จะเอาเต็มคุโห
ที่เธอ
หลายเลยบอก
ผมบอก
แม่ร้านไผ่บอกเพิ่นเก็บเลย
แม่น้องโตโน่บอกพี่น้องเอ้ย
ข้าวขึ้นมา
ว่าสิได้พ่อเฮ็ดปวกง่ายเพราะว่าพ่อเฮ็ดปวกน้อย
อืม
เฮ็ดจะเข้าเดี๋ยวไรทางนี้
เอ้ยสบายดีกินแกงหน่อไม้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อลงมือเลยได้บาทนี่
กินแกงหน่อไม้พี่น้อง
มาคือเบนกันเลย
พี่วันนี้
หาพี่เขา
กินตอนเที่ยงนะบัดนี้
จกเด้อเข่าเด้อจกเข่าเด้อเฮาเข่าเฮาหลายแท้ๆ
เขาก็มี
กินกินกิน
เฮือนน่ะลืมมา เป็นเขาน้อย
จก จกไปทางป้าจก
จง
จกเอา
สบายดีมาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้น้ำกัน
<laughs> จับมาผิดติ๊บ
มาไปเลย
เออ
นี่ติดขา
ว่าติ๊บข่าวเต็มติ๊บพี่น้องเอ้ยบัดแท้จริงเพราะว่า
เออ <laughs>
บ่อิ่มตั้งเจ้า
เอามาผิดติ๊บพี่น้องเอ้ยดิ
พี่ติ๊บ
รอก่อนเลยได้
โอ้ยเสียท่าวัด
ติ๊บมาเต็มเพิ่นบ่เอา
ว่าเต็มติ๊บ
เนี่ยผมมา
อืม
กึ๋งว่าเต็มติ๊บเอาเฮ้ย
ว่าเต็มติ๊บว่าเต็มปากเต็มคอคักอะไรพี่น้องเอ้ย สุดท้ายเขาบกเครื่องมาติ๊บ
เอามาดูแม่ติ๋ม
เอาพี่น้องไหมซุ้มกันซุ้มกัน
แม่นิดแม่ติ๋ม
โอ้ไรใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ยผักของเราก็มีผักบ้ง
ติ๋ม
ผักบ้งกับผักคาดพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แซ่บนำกัน
เออเนี่ยเก็บมา
แกงหน่อไม้ห้องก็สิกิน
นะครับแม่
ได้โมโน
แล้วมันไปเลยบ่
เบิ่งหนังสมอน
โตรโน
มันอยากแล้วมันอยาก
แซ่บแซ่บ
แซ่บไหม
ดูเอ้ย
ก็จะข่าวทำนะบ่มีนะ
สมอน
ป้าเขาคือแสบจัง
ตัวโน้บอกยาว่าเก็บผักเด้อ บัดเพิ่นสิบ่ได้ยินบ่จัก
เออคือรวยแน่นะ
จับถ้วยไปเอา
เอา
มากิน
เออ ไปเอาถ้วยมา ยาอาหารก็แกงว่ะ เก็บผักว่ะให้เก็บผัก เออมาว่ะ
มาแม่โน่เอิ้นโมโน่นะเฮ้ย
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
มัด หมอน
เฮ้ยพี่น้องจะได้ซุ่มกันครบทีมนะนี่
เมื่อสิมาพ่อกัน
เพื่อสิได้พ้อกันผู้แล้วบานนี้ก็ได้
ให้มาไผมัน
ขนาดจะเข่ามาเมื่อวานยังไม่ได้เข่า
อย่าเข้ามาเล่นกันบ่ได้เข้าเนาะพี่
เดียวโลดก็เลย
หน้าพูดไปใช้ค่ะเราไปกินบ่
ผู้แล้วบานนี้ห่อข้าวสากพี่น้องอีก 15มื้อ2
เขาไปยังไง
อาทิตย์จากสิได้พ้อซุ่มกันอีก
ห่อกระสากนี่แหละ
มาเลยป้าพูดจะบอกกินบ้า
พ่อเราก็บอกไปได้หรอก
มีอะไรกิน
มาเนี่ย
สิมาอีกไหม สิมาอีกให้นิตาเขา เออ
เท่านี้
เดี๋ยวนะนิตา
ใส่เจ็บไปเลย
ใส่รถ
ใส่หรอ
ใช่ได้
เออ
โอ้คนยังบ่ลดเพชรเนาะ
ใส่ผ้ามัน
กินรถเลยอ่ะ
เพชรเหมือนเดิม
เอามาจะมา ตะกี้สิพายติ๊บใหญ่มากเนาะอุ้ยมันหนักบ่เอาดอกใส่ติ๊บหน่อยเดี๋ยววะ
คือว่าน่าเรียบได้บ่คือเฮิงแท้ไปเก็บเพชรปวกนะคือว่า
ต้มได้ถ้ามันจะเลาะไปทางนั้นแห้งร้าย
เออมันปะ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เอาขาก่อสังไฟหน่อยขาในใหญ่จะลุก
อ้าโถทั้งเพชรทั้งแซ่บบาดนี่
มันเป็นทรายอยู่แล้วค่ะ บ่มันเคยออกเบิดแทนน่ะ
บ่ให้ปวงให้ปวงใหญ่มันก็ออกเยอะของมัน
จะลูกตัวใดปะ
ออกมาทันลาย
จะลุกแล้วขาในใหญ่ก่อสังไฟมันอยู่ลุกน่ะ แต่ละข้างหวยน่ะ
ออกไลฟ์ป่ะทางนั้น
ถ้าไม่ได้ออกเลยดีอะไรดักนะฮะ
จะมาบ่เห็นก่อนทางไฟเจ้า
โอ้ย
ไปลูกทั้งพวก
เอาไปตากล้องก่อนพี่น้องเอ้ย
ขางให้ใหญ่ไม่โพนใหญ่
อืม อืม
ขางโพนใหญ่ มันนอกไปเก็บอยู่ที่ซาดมัน ดอกน้อยเลยจ้ะ
อืม
มันแซ่บได้เห็ดปวกไปน้อยเนาะ
อืม
แซ่บมันแหล้ว
มันหอม
น้ำมามก อู้เอากระแซบอู้น้ำหน่อย
มกหนึ่งบ่คือมกแบบนั้น
ๆมกใส่ต้นมกต้นนี่แหละ
มกต้น
มกหนึ่งมันก็แซ่บ
แม่น้ำหมักมก
มกหนึ่งบ่แซ่บ
มกยาแซ่บเฮานะมกแซ่บ
หอมเนาะ
ว่ายก
หอมหอมกว่า
ใส่ผักอีตู
เดียวเลย
แม่นใส่ผักอีตูหอมโอ้ย
พักกระแยงก็ได้พักอีตู้ก็ได้ใส่สมแนวติ้ว
มาแล้วผัก กระแยงนะคือแกงหน่อไม้ก็ ใส่ผักอีตูนะหอม
อืม
จะมกหนึ่งเอาไปจ้า
ซุ่มกันพี่น้องเอ้ย
เงาะยัง
มกเอา
มองฮะ
หนูน้อยกินแล้วพี่น้องเอ้ยไปเล่นน้ำโมหนูน้อยก็ได้
บอกกันน้อยน้อยยังเก็บขึ้นมาเศร้าได้แต่บอกให้งานเรียกไป
บ่ให้มันมีน้ำเด้ปะ
ยับแรงๆพุ่นละจากสิเมื่อส่งเพิ่น
เก็บ
ยังหลายอยู่
เพราะว่ามื้ออื่นนี่ซุมเฮาก็บ่ได้อยู่เนาะ
ใครจะเก็บไปเก็บ
ขึ้นเหนือมื้ออื่นก็ได้
เก็บยังได้อยู่มอกนึงพอ
ปาดที่เถอะ
มันยังหน่อยได้เห็ดนะ
ป้าผักกระถินเต็มต้นอยู่ไปนึกไปหักมา
มันเป็นชายไปอยู่แถวนะทั้งก่อไผ่ล่ามทั้งก่อไผ่จังว่าไปคนทั้งพุ่นกับพระเจ้า
ที่แท้นี่ยื้อเอาก็ได้นี่
กระถินกระเทินจักหน่อยเดี๋ยวเบิ่งไปเอาให้แป๊บนึง
เพิ่นบ่
อย่าเผายาเด้อสิไปเอาให้
กระเทินบ่
มัน
นี่พี่น้องเอ้ย
มันความเริ่ม
มากระทินมาให้ทีมงานอีก
เอ้ยบักกะทินอีกบาทนึง
ยาวบาดนี้ พอดีกระเทินเนาะพอดีกินแซ่บได้ทำหนึ่งคันแกได้
มันหาย
ก็ไม่แน่มานา
กระเทินเลย
น้อยเดี๋ยวนะพี่น้องเอ้ย ได้กิน น้อยจ้ะ กินได้เนาะ
แซ่บ
น้อย
น้อยอยู่นะ
ก็ตักหลายๆเดี๋ยวก็
สดบวงง่ายๆเนาะเนาะเต็มคำเต็มคำ
มันห่อนนะติจะเอาบ่วงง่ายก็ได้ สิค่ายออกค่ายเข่าติ
อย่าลวกลิ้น
เอ้ย
แกว่าแกวิ่ง
ขะล้นแน่ขะล้น
มันห่อนได้ เอาคำใหญ่ก็ได้
มันกระทินเขา
มันยังห่อนๆนี่
เออ
เอาเข่าแล้วเท่านึงเอาออกมาแล้วเท่านึง
<laughs> เอาเขาซ้ำกันว่า ไหวเลยเนาะ
ไข่ปกไม่มาเลยนะ
ไปเออ ไปโน่นอีกครับเจนนิเฟอร์ ไปงมหอยว่าสัตว์
ใส่หอยนะ
เออ มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วไงปะ
ไพ่ว่าท่านได้ดับแล้ววะ คือไม่ร้อยขีบไว้บ่ได้ขีบบ่ ขีบไว้แล้ว
มันยังอยากกระเพาะมีกุนะ
ขูดหมกข้าวไว้ทาปะนุ่ยพี่น้องสามหน่วย กับร้านสาวยังพากันไปงมหอยว่าจะมาห่อขนมก็ได้
นะ
จังหวะ
เช้ามาห่อ
สิบ่มาบ่
เขาจะให้แซ่บ
ไม่ใหญ่บ่โทรไป
เบอร์ละสาว
ไม่ใหญ่เขาก็มาแต่เก็บเพชรปวก
ไงเขาก็มาแต่เก็บเห็ดปวก
ได้หลายบ่
เห็ดปวกไก่น้อยกระดาษอยู่เดี๋ยวนี้
ได้อยู่ เอาไหมได้บ่หอยนะ
ปวกไก่น้อย
ฮะหอยจูบนี่ ฮะ
ใช่
โอ้โถ
ใหญ่บ่ช่องตา
มาเลยมา
ใส่หอยน่ะบ่มาให้แกงไง
ตะกี้ว่าสีอันเอาเข้ามาอยู่ในวันชิ้นก็เลยบอกเขามา
โอ้ยมันชิ้นน้อย
มันจะเป็นยัง
แล้วก็จะมาเก็บเพชรปวก
อ่ะ
ที่บ้านเป็นเฒ่าแก่เนี่ยมันหลาย
มาห้อยน้อย
หลาย
สวัสดีพี่น้อง
เฮาโหลดขูดหมกข้าวทาสองหมากสามหมากเลยนี่ บดขนมบดอันเข่าไว้กับซ้ำหนึง
ว่าเจนนี่
เอาไหมเอาไหม
ไม่สิหูว่าอยากมากินแล้วจ้ะ
โอ้ย
เที่ย กับบริแซดบอกเขาย่านว่าอันนั้นเนาะ
แม่บ่เคยยา
บ่ฮู้ บ้านสิเมื่อบ้านนายุงแต่เอาเด็กน้อย
ชมชมพี่ปะน้อยมาลังพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำปลาหน่อยเด้อ
เด็กน้อยจะเอามาพี่
เอาไปผู้ใดร้อยเข่าลงไปเขาได้
มันเหรอ
บิ๊กบ่บิ๊กเทอร์โบบ่
กินแม่ละบ้า
แม่ก็ไปเลย
พามนี่
เห็นขี่มาทางนี้แหละสงสัย
แซ่บ เออมารู้ไหมแกงน้ำไม้
มาพ่อเนี่ยนะ แซ่บนะ
แซ่บแซ่บ
บ่ได้ใส่เฮ็ดน้อยได้บ่
ลืมเห็น
บ่
ปลานั่นนั่นใน
มาคอยหลายสิ
หลายเว้ย
แม่เมื่อขว
มาปล่อย
เออมาเบิ่งไม้ไผ่น่ะหลาย
ห้องก็ขว
เอามาชู
บ่ขูดแล้วแล้วน้ำตาลกันล้างตู้แล้ว
แล้วยุบไปให้นี่เด้อ
มาปล่อยป่ะ
ไปใส่ข้าวต้มตัด
มันยังน้อยหลายบือดอกกำ
กูเลยบ่ได้ยา
หอยน่ะ
ได้เต็ม
น้องเราบ่หรือว่าชายห่วย
น้อง
อืมผมไผ่มันยั้งวะยันว่ามันดับบัดเฮิงไปอาจจะบ่กินเลย
เอามาทอด ทอดเอา
นี่พระธาตุเรียก
หน่วยใหญ่นั้นต้ม
ไปทางนั้นแน่ปกติ
เดี๋ยวเรา
หน่วยน้อยนะจูบ
เดี๋ยวเราไปกินข้าว
พี่นะครับมาเมื่อไหร่
เอามันนี่แหละ
มาของได้หันเพิ่นก็ได้11 12โมงแล้วเพิ่นมาก็11โมงเนาะ
ไปเอาไปปล่อย
อืม
พอได้ปล่อยปล่อยไปกินน้ำหมดแล้วไป
มันก็ไข่น้ำหน่ะวะลง
บ่ได้ไปเอาอีก
กินน้ำเฮ็ดน้ำเนาะ
โอ้ยกินกระดอก
ปล่อยเพื่อนนี่เนาะว่า
ก้อยบ่กินมันก็
แซ่บพี่น้องเอ้ย
และ
ให้ดอกก็ปล่อยแล้วเช้าๆเมื่อกินแล้วมันก็เบิดแล้วบ่ได้ไข่ครับ
เจ้าแกบุเป็น
โอ้ย มันหอยเนี่ยมันน้องไก่เนี่ยนะเขาบ่กินเขาพันมาเอากิน พันเห็ดหัวห้าไว้
เอาเมืองน้องเฮาเอาลงเจนี่เออแอนจี้เอามานะทงหนึ่งหอยเชอรี่
ทำสิไป
ไปบ่พี่ เออ
ทุกที่ทั่วแดน
โอ้
ไปได้
กัดเขากัดอิหยัง
เออ
เอาได้
เฮาเลยอยากให้มันออกไม่ไฟลูกนั้นน้องเฮานะเฮาอยากให้มันหลายเฮาบ่แม่นหยังดอกพอได้ต้มจ้ำแจ่ว
ไปออกกัดเขาเจ้า
เออ
เรียบครับ
ฮะ
เรียบน้อง
อืม
บริการได้
บ่
ไม่เห็นการน้อง
คือกัดนี่แหละ
กัดเนี่ยมันหลายมันออก
เออ
ไป
มันอิ่มมันก็บ่กัด
เขาพอ
กัด
ผางนี่ก็มี
ของเขาอะทองเนี่ย
มันว่าไข่เต็มอยู่
เขาขาด
มามา
มันว่าบ่เผ็ดเด้อนี่แม่ลอย
ไปเป็นตอนนี้
พอดี
อืมยังกินเผ็ด
แล้วนะเอาอีก
เรียกว่า
ข้ากันยังอยู่นะ
ยังบ่อยากเตือนคอยาวานว่ะ
บ่เทิงคอแล้วมันหักเป็น
แล้วซ้ำนี่
อันตรายนะ
พันอยู่
แซ่บไปเลย
ได้เลือก
ป้าตัวยังบ่เทิงคอตายตาย
โอ้ย
เอาไว้ซึมไปก่อนพี่น้องตากล้องก็หิวเลยได้นี่
ก็หิว
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องกองไปสู้คู่สู้คนสู้หมองสู้บอลขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี